ยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะคะ ก็ได้มีการคาดการณ์รายได้ในช่วงประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะว่าจะสร้างเงินสะพัดว่า
ครับ
9,000 ว่าล้านบาทกันเลยค่ะ โดยนายเลิศชายว่างตระกูลดีค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะ ก็บอกว่าช่วงนี้ประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตตลอดทั้ง 9 วันเนี่ยค่ะคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ไม่ต่ำว่า 800,000 คน ในส่วนของเงินสะพัดนี้นะคะว่า
อืม
9,000 ว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็เห็นได้จากอัตราการจองที่พักแล้วก็เที่ยวบินที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตถ้าว่ามีการเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ทางททท.ภูเก็ตค่ะได้มีการสร้างจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงประเพณีถือศีลกินผักนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์กันด้วยค่ะ
วันก่อนจุดเช็คอินเป็นได้นะเป็นมีซี่
น้องมี่สีข้าวแข็งคอ
น้องมีสีข้าว นะครับ
<laughs>
ขณะเดียวกันนะครับการจัดงานนะครับนะที่จัดงานชื่อว่าศรัทธา The Tower Power of Fed นะครับที่ห้างสรรพสินค้า หลายไลนะครับระหว่างวันที่10ถึง23ตุลาคมเวลา10โมงถึง2ทุ่มเนี่ยซึ่งภายในงานนะครับมีการรวมทุกอย่างไว้นะครับนะ ทุกอย่างเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักแบบท่องแท้จบในทีเดียวอาทิต่อพระ การจัดจำลองโต๊ะรับพระไต้เปียอุปกรณ์มาทรงและการจัดแสดง
ภาพวาด
จาก ภาพวาดนะครับภาพวาดจากศิลปินท้องถิ่นกว่า10
ศิลปินท้องถิ่น
ผลงานนะครับก็เชิญชวนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวรวมมาถือศีลกินผักของภูเก็ต 15-23 ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ
เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับในช่วง 9 วันเนี่ย เบื้องต้นน่าจะมีอยู่ 800,000 กว่าคนเป็นอย่างน้อยนะครับผมแล้วก็สร้างรายได้ในอย่างต่ำก็ 6,000 กว่าล้าน เพราะว่าอันนี้เราคำนวณจากอัตราการจองที่พักนะครับแล้วก็เราคำนวณดูว่าการเดินทางต่างๆเนี่ย flow เข้ามามีการ booking สายการบินเข้ามายังไงบ้าง ก็น่าจะให้เกิด รายได้ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจำนวนมาก